ล้ำค่ะ ใช้เวลาไปที่1ชั่วโมง15นาที50วินาทีค่ะ
ต่อไปลำดับที่ 3 ครับได้แก่คุณเกษมศรีปานเรียบแสนครับทำเวลาไปที่1ชั่วโมง12นาที39วินาทีครับ
และผู้ที่ได้ที่2นะคะคุณนัยนา จำเริญเจือค่ะใช้เวลาไปที่1ชั่วโมง10นาที11วินาทีค่ะ
และผู้ที่ได้ลำดับที่1ครับได้แก่คุณทิพย์ปฏิมาเรียบเจือครับทำเวลาไปที่1ชั่วโมง4นาที48วินาทีครับ